ห่อหมกนะคะ ห่อหมกนะคะ สับไว้ก่อนนะคะสับไว้ก่อนเอาไปต้ม ใบยะนางพี่เขาเก็บมาให้ด้วยค่ะ ลูกสาวอานะคะนะลูกสาวอาลูกสาวน้องพ่อค่ะค่ะ เอาไว้ห่อหมก นี่ค่ะ สับต้มเอาไว้ห่อ มันจะแข็งๆตรงไอ้นี้มันนิดนึงตุนปาดออกก่อน จะได้สับง่ายๆนะคะเนาะ ค่ะ เอาไว้ห่อหมก นี่ค่ะ สับต้มเอาไว้ห่อส่งผักมาให้ด้วยค่ะแล้วก็ส่งหน่อไม้นะคะเนาะตูนก็ไม่รู้จะทำอะไรกิน สับต้มนะคะเนาะสับต้มเอาไว้ห่อหมก ไม่เสร็จเลย ให้ค่ะ ส่งจากอำเภอพระทองคำนะคะเนาะวันเดียวก็ถึงค่ะเนาะส่งมาในเมือง ส่งขนส่งเอกชนวันเดียวก็ถึงเยอะเลยค่ะเนาะแวะบ้านไหนก็ได้ของฝากทุกบ้านเลยค่ะ อันนี้บ้านนี้นะคะตูนไม่ได้แวะนะคะแกส่งตามหลังมา <laughs> สับหน่อไม้ค่ะ พอดี พี่สาวส่งมาให้ ส่งพัสดุมา มันจะแข็งๆตรงไอ้นี้มันนิดนึงตูนปาดออกก่อน จะได้สับง่ายๆนะคะเนาะ ตูนก็เลยต้องมา เนี่ยค่ะสับแล้วก็ต้มเอาไว้นะคะเนาะเอาไว้ห่อหมกเอาไว้ทำต้มจืดนะคะเนาะเดี๋ยวตูนจะฝานเป็นชิ้นๆด้วยค่ะไม่เสร็จเลย ยืนดีกว่า ยืนดีกว่า ไม่ถนัดไม่ถนัด มันจะแข็งๆตรงไอ้นี้มันนิดนึงตูนปาดออกก่อน จะได้สับง่ายๆนะคะเนาะ สับหน่อไม้ค่ะ พอดี พี่สาวส่งมาให้ ส่งพัสดุมา มันก่อนไปบ้านก็อาก็ให้ข้าวให้ปลา ให้ผักให้ผลไม้ ในไร่ในสวนมา ยืนดีกว่า ยืนดีกว่า ไม่ถนัดไม่ถนัด ได้เยอะเลยค่ะยังสา มันคืออาหารของพวกเราค่ะ หน่อไม้นะคะ มันคืออาหารของพวกเราค่ะ หน่อไม้นะคะ มันจะแข็งๆตรงไอ้นี้มันนิดนึงตูนปาดออกก่อน จะได้สับง่ายๆนะคะเนาะ สับหน่อไม้ค่ะ พอดี พี่สาวส่งมาให้ ส่งพัสดุมา มันก่อนไปบ้านก็อาก็ให้ข้าวให้ปลา ให้ผักให้ผลไม้ ในไร่ในสวนมา ตุนลองสับดูก่อนถ้าแข็งๆก็จะไม่เอานะคะเนาะ สับหน่อไม้สับหน่อไม้ต้มไว้ห่อหมกค่ะเนาะ ไม่เสร็จเลย เยอะเลยค่ะเนาะแวะบ้านไหนก็ได้ของฝากทุกบ้านเลยค่ะ อันนี้บ้านนี้นะคะ ตูนไม่ได้แวะนะคะแกส่งตามหลังมา <laughs> สับต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แช่ฟิตไว้ค่ะเอาไว้ทำห่อหมกกิน ส่งมาให้นะคะเนาะเห็นน้องอยู่ในเมืองนะคะเนาะกลัวน้องไม่ได้กินส่งผักมาให้ส่งหน่อไม้สดมาให้เยอะเลยค่ะ ได้เยอะเลยค่ะยังสับ เอ้ยเนาะ น่าไปหาทุกวันจังเลยนะคะญาติพี่น้องตูนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนห่อหมกนะคะ ตูนก็เลยต้องมา นี่ค่ะสับแล้วก็ต้มเอาไว้นะคะเนาะเอาไว้ห่อหมกเอาไว้ทำต้มจืดนะคะเนาะ เดี๋ยวตูนจะฝานเป็นชิ้นๆด้วยค่ะเอ้ยเนาะ น่าไปหาทุกวันจังเลยนะคะญาติพี่น้องตูนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน สับไว้ก่อนนะคะสับไว้ก่อนเอาไปต้ม ใบยะนางพี่เขาเก็บมาให้ด้วยค่ะ ลูกสาวอานะคะนะลูกสาวอาลูกสาวน้องพ่อค่ะ มันคืออาหารของพวกเราค่ะ หน่อไม้นะคะ มันก่อนไปบ้านก็อาก็ให้ข้าวให้ปลา ให้ผักให้ผลไม้ ในไร่ในสวนมา ส่งผักมาให้ด้วยค่ะแล้วก็ส่งหน่อไม้นะคะเนาะตูนก็ไม่รู้จะทำอะไรกิน สับต้มนะคะเนาะสับต้มเอาไว้ห่อหมก สับต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แช่ฟิตไว้ค่ะเอาไว้ทำห่อหมกกิน หน่อไม้สดๆเลยพี่เขาตัดสดๆแล้วก็ส่งมาเลยนะคะเนาะวันเดียวก็ถึง พี่ AI อันนี้มันคืออาหารของพวกเรานะคะหมกนะคะ มันก่อนไปบ้านก็อาก็ให้ข้าวให้ปลา ให้ผักให้ผลไม้ ในไร่ในสวนมายืนดีกว่า ยืนดีกว่า ไม่ถนัดไม่ถนัด เอาไว้ ทำต้มจืดค่ะ หน่อใหญ่ๆเลยค่ะ ให้ค่ะ ส่งจากอำเภอพระทองคำนะคะเนาะวันเดียวก็ถึงค่ะเนาะส่งมาในเมือง ส่งขนส่งเอกชนวันเดียวก็ถึงห่อหมกนะคะ วันก่อนไปบ้านก็อาก็ให้ข้าวให้ปลา ให้ผักให้ผลไม้ ในไร่ในสวนมา สับหน่อไม้ต้มไว้ห่อหมกค่ะเนาะ ยืนดีกว่า ยืนดีกว่า ไม่ถนัดไม่ถนัด ได้เยอะเลยค่ะยังสับส่งผักมาให้ด้วยค่ะแล้วก็ส่งหน่อไม้นะคะเนาะ